สิบ-หน่วยล่างแอดแสงเดือน ให้ศูนย์งวดที่ผ่านมาเลขออกห้าศูนย์เข้าหลักหน่วยตรงๆเอาครับแนวทางตัวเลขมื้อนี้กะสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับ มื้อนี้กะมาพบกับอู๋นำไชยกับออมน้ำสุกเหมือนเดิมครับ
ค่ะ
นี่แหละครับเอาบรรยากาศมื้อนี้กะทงไห่ทงหน้าคือเก่าเนาะ
หม้องเก่าเลยค่ะ
ครับ รีบลงคลิปแรกด่วนๆออมน้ำโศก
ค่ะ
นี่แหละครับ เอา เอฟ ซี ทางช่องก็อยากเห็นออน้ำโศกยามมื้อเช้าเนาะ สวัสดี เอฟ ซี
สวัสดีค่ะ
ครับ แต่งตัวพร้อมแล้วติ
โอ้ แต่งมานาเนาะค่ะ
แต่งมาหน้าครับ ใส่เสื้อเหลือง เอานี่แหละครับ เดี๋ยวอัดคลิปเรียบร้อยกินข้าวปุ๊บก็สิได้
สภาพ
ไปขุดมันเนาะออน้ำโศก
ค่ะ
นี่แหละครับ เอาก็ได้เห็นออมน้ำโศกเช้านี้ไปแล้ว มีแม่ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี เรียกว่าทางครอบครัวนี่แหละครับทั้งเย่ทั้งแม่เนาะ ให้ติงคิงลูกจังออกง่ายติ <laughs> ติงคิงนอนอยี่หล่องมันครับท่านผู้ชม <laughs> เอามื้อนี้ก็มีแอดแสงเดือน มาเรียบร้อยแล้วครับเป็นเหล็กล่างครับ สิบหน่วยล่างครับ พอหลักสิบกับหลักหน่วยงวดบางหันก็เข้าศูนย์นะครับท่านผู้ชมก็เข้า หลักหน่วยตรงๆครับเพราะว่าเลขออกหาศูนย์ล่างครับ เอาก็ขอบคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีแล้วก็ แอดแสงเดือนครับ ที่นำ ข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับ ผู้เดียวยังมาให้แล้วบัดนี้ หึ เปียวไม่ออม
ยายแถม
เขาได้กินมาให้บ่
บ่รู้
มักซีดาเดี๋ยวมักซีดาน้ำเพิ่นแล้ว นี่แหละครับ โอ้โห ข้าเอาน้ำโศกไปเอามักซีดาแล้ว นี่แหละครับ พี่น้องออมน้ำโศกนี่แหละครับท่านผู้ชมเพิ่นก็ได้ ลงมาหาออมน้ำโศกเห็นอู๋นำไชยกับออมน้ำโศกมาถ่ายคลิปเนาะครับ แล้วเอามักซีดามาฝาก ใส่ถุงมาอย่างดีครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เอา สู่กันต่อไปครับแนวทางตัวเลข ออมน้ำโศกได้มักซีดาแล้วครับ <laughs> แม่ม่านมีลูกคุณว่าต้องกินมักซีดา เอาแหละครับปีศาจบ้านเฮานะครับเห็นกันบ่ได้ก็ต้องมีของมาต้อนมาฝากกัน ผู้เฒ่าสมัยนี้เนาะครับ ก็คือสมัย ปัจจุบันนี้ก็จักไผเป็นไผแล้วเนาะครับท่านผู้ชมบ่สนใจกันบางคนเนาะครับ สมัยนี้ก็ยังมีผู้เฒ่าที่คอย สนับสนุน support อยู่ตลอดเวลาครับ ก็คือยัง เอฟ ซี ในช่องอู๋นำไชยแหละครับ มีแต่คนใจดีทุกท่านเลยครับที่คอยให้กำลังใจอู๋นำไชยครับ ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปเด้อครับ นี่แหละครับขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางช่องเนาะครับ นี่แหละครับเดี๋ยวผมจะพยายามตามแนวทางตัวเลข แม่นๆเม็ดเดียวหรือว่า บ่บ่หลายหางประมาณนี้เนาะครับเดี๋ยวสิตามให้ เรื่อยๆครับนี่แหละครับขอให้ทุกท่าน ดวงดีเด้อครับผมที่เขามารับชมรับฟังคลิปอู๋นำไชยครับ มื้อนี้ก็สิตาม สองสามคลิปรวดให้ เอฟ ซี เลยครับคอยไปตัดลงทีเดียวเพราะว่าจะได้รีบไปเสียหญ้ามันหรือว่าปลูกมันมื้อนี้เนาะครับ อาจจะได้ไปถ่ายให้ เอฟ ซี คือเก่าแหละครับ กินข้าวแล้ว รีบพาออนำโศกไปถ่ายเนาะครับพ่อให้ท่านเขาเจ้าออกมาหน้าพอดี อ่าเราก็ต้องออกไปหน้าก่อนเขาเจ้าเนาะครับที่จะไปอัดคลิปให้เรียบร้อยแล้วค่อยไปเฮ็ดเวียกครับผม นี่ครับแบ่งเวลาให้เรียบร้อยครับ เอา ตามกันต่อครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งตัวเลขแอดแสงเดือน เอฟ ซี ทางช่องผมเห็นในใต้คอมเมนต์เนาะครับว่า อ่า อยาก ได้บนเน้นๆหรือว่าหน่วยบนแอดแสงเดือน รอก่อนครับเดี๋ยวเพิ่นมาแน่นอนครับบนเก้าสุด แล้วก็จะมี บนเน้นๆสี่คู่ประมาณนี้ครับ ให้ เอฟ ซี ได้มีลดต้นทุนอีกสี่คู่เนาะครับ พิจารณาเบิ่งนำกันครับ ได้ยังล่ะ มาเคียบ คือว่ามักซีดา <laughs> โอ้ กลับกันแล้วบานนี้ ที่เรียกว่ามักซีดา
เกียบ
มักเขียบ มักเขียบภาษาไทยเอิ้นว่าจั่งใด
น้อยหน่าหรือเปล่า
น้อยหน่า เฮ้ยเบิ่งเนี่ย โอ้มักเขียบ
มันสุกสองหน่วย
สุกสองหน่วย โอ้เลี่ยมพร้อมตัวนี้สุดยอดเลยตัวนี้เป็นที่แข็งเนาะนี่
แม่น
<laughs> มักซีดา
ห่วงมาแต่บักไก่ไว้นึกว่าอีหยัง
โอ้ตกใจหมด มักซีดามักซีดา เบิ่งใกล้ๆมักเขียบ นี่แหละครับ เอาอีสานบ้านเฮาก็ แบบนี้เนาะ ไปเบิ่งแนวทางตัวเลขแอดแสงเดือน สิบหน่วยล่างนำกันได้เลยครับ
ค่ะ
เอาครับท่านผู้ชมมาแล้วครับ แอดแสงเดือนงวดเก่ากับงวดใหม่เนาะ
ค่ะ
ออน้ำโศก มีตัวใดเนี่ยแอดแสงเดือนงวดนี้
แอดแสงเดือน สิบหก สิงหาคม หกสิบแปด
ครับ
สิบหน่วยล่าง
ครับ
หก เจ็ด แปด เก้า
ครับแปดกับเก้ายังมาคือเก่าเนาะ
ค่ะ
ครับ ศูนย์กับหนึ่ง ก็บ่มาแล้วมาหกกับเจ็ดแทน
อืม ค่ะ
นี่ครับ ลองเบิ่งครับอีกสามนาที พิสูจน์ให้ เอฟ ซี ทางช่องเบิ่งนำกันเนาะครับแนวทางตัวเลขแอดแสงเดือน แคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นการบ่พลาด
ค่ะ
แนวทางตัวเลขดีๆจากเซียนหรือว่าจากแม่ เอฟ ซี เนาะครับ
ค่ะ
นี่แหละครับมาด่วนๆครับ หกเจ็ดแปดเก้า เลี่ยงกันเลยเนาะเอาน้ำโศก
แม่นค่ะ
งวดว่างหันแปดเก้าศูนย์หนึ่งเข่าศูนย์ครับผมเข่าศูนย์ลักหน่วย เลขออกห้าศูนย์ นี่แหละครับพิจารณาเบิ้งนำกันครับเพื่อได้โชคได้ลาภมันมานครับ เอาน้ำโศกมักตัวใดในนี่สิบหน่วยล่าง ตัวเดียว
สิบหน่วยล่างมักแปด
มักแปด
แม่นค่ะ
มักแปดนี่แหละครับ
มักแปด
เอฟ ซี ทางช่องกะสิได้เห็น แนวทางตัวเลขนะครับอย่าบากันเด้อครับ ไทยจังสี่อีสานบ้านเฮาเนาะ
โอ้ย ถ่ายนำนี่แหล้ว
บ่มีหม่องว่างเนาะเอาน้ำโศก
ว่าแต่เห็นชัด
ว่างใส่อันร่องมันเลยเนาะ
<laughs>
พอจะได้เห็นตัวเลขครับนี่แหละครับ เอาพิจารณาเบิ่งนำกันครับเป็นเพียงแนวทางตัวเลข เพื่อได้โชคเนาะครับงวดนี้
ค่ะ
ลองเบิ่ง เอาคลิปนี้แล้วก็สิไปตาม คลิปที่สามเนาะบัดนี้
แม่นค่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นเซียนใดมาจากไสลองเบิ่งนำกันครับ นี่แหละครับ บรรยากาศก็อยู่หมองเก่าหมองเดิม หอน้ำโศกเริ่มหิวเขาไป
บ่ค่ะ
โอ้ว่าหิวอีหลีวะ
อิ่มบักอันนี้อยู่ เพิ่นเอามาให้
มาเขียบ
<laughs>
กินเล็กน้อยไปเหรอ
อิ่มใจ
อิ่มใจ
<laughs>
เพิ่นเอามาให้ติ นี่ว่ามักซีดาแลนดงดง
ที่แรกเพิ่นว่าบักสีดาหรือเปล่า
ไปฮอดปุ๊บมาเขียบจ้อย มาเขียบก็แซ่บคือกัน
แซ่บอยู่ค่ะ
ครับ
ลางคนกินกับข้าวเดะ
กินแล้วเขากับหวานนั่นแหละกับกล้วย
<laughs>
นี่ครับเอาน้ำโศกมากินกับข้าวแล้วครับ
ว้าย บ่ทันกินกับข้าวปานนั้นเด้อ
อืมจักหน่อยแล้วครับ
อูนำไชยได้กินบักแตงโมกับข้าว
บักแตงโมกับหวานดีแล้วครับกินกับข้าว
<laughs>
พ่อใหญ่พากินทำไมไง
บ่แม่นเจ้าของเฒ่า
โอ้ยสงสัยเฒ่าแล้ว นี่นะครับแนวทางตัวเลขออมน้ำโชคมักแปดครับงวดนี้ ลองเบิ้งครับ ออมน้ำโชคชอบแปดครับ
อูนำไชยมักหลาย
มักเจ็ดครับ
โอ้
สุดท้ายเจ็ดแปดครับงวดนี้
<laughs>
เอาลองเบิ้งครับท่านผู้ชมเป็นเพียงแนวทางตัวเลขนะครับ
ค่ะ
พิจารณาเบิ้งนำกันแคปหน้าจอได้เลยครับก่อนสิจบคลิปแนวทางตัวเลขครับผม นี่แหละครับ เอาหอน้ำโชคมักแปดด้วยเนาะ
แม่นค่ะ
สิบหน่วยรางหกเจ็ดแปดเก้าครับงวดที่ผ่านมา แปดเก้าศูนย์หนึ่งเข้าศูนย์ หลักหน่วยตรงๆนี่แหละครับเอา
แม่นค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงส่ำนี้ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคน ลำลำเรื่อยๆเนาะครับ
ค่ะ
สิบหกสิงหานี้ พอกันไม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ